วันนี้ค่ะจะพาทุกคนไปอัปเกรดชีวิตในบ้านกัน และที่สำคัญปลอดภัยด้วยนะเมื่ออยู่ที่นี่ค่ะ แต่ก่อนจะไปอยากจะบอกว่าเราสามารถกดเปิดแอร์เตรียมไว้ก่อนได้ พอไปถึงปุ๊บมันจะได้เย็นสบายรอเราเลย กดเปิดแอร์รอเลย เรียบร้อย ทีนี้เราต้องเปิดไฟรอด้วยนะคะทุกคน Office Showcase Living Room จันก็จะเปิดไฟรอหมดเลยอ่ะเปิดพร้อมทุกอย่างไปกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะจำได้ว่าพี่ซีเคยมา PZent แล้วรอบหนึ่งใช่ไหมแล้ววันนี้แจนมาทำไมอีก ต้องบอกกันเลยว่าเขา renovate ใหม่หมดทุกอย่างแล้วนะคะ ไม่เหมือนมา Showroom เลย เหมือนมาบ้านเพื่อนเลยค่ะ วันนี้ค่ะที่นี่ PZent เขาจัดคำตอบให้คนทุกอย่างเลย เพราะเขาได้จำลองสถานการณ์จริงๆนะ สถานการณ์บ้านอัจฉริยะไว้ให้คุณหมดแล้ว มีทุกแบบเลยไปดูกันเลยค่ะ
พี่แจน พี่แจน
คืออยากจะบอกว่ากลับเข้ามาถึงบ้านค่ะแอร์เย็นสบายมากเลย ก็เลยแบบว่าแอบงีบไปนิดนึง อยากจะบอกว่าในห้องนั่งเล่นห้องนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆ ตรงนั้นก็จะมีจอ ตรงนี้ก็มีจอ จออันนี้ค่ะเขาเรียกว่า Control Panel คุณสามารถควบคุมทุกอย่างในบ้านได้หมดเลย สมมติว่ามาถึงบ้านแล้วเห็นว่ามันมืดๆอ่ะก็เลยงีบ ต้องเปิดผ้าม่านให้แบบสว่างนิดนึง จันก็จะสามารถกดเปิดผ้าม่านได้เลย นี่ฟืบ คือว่าง่ายๆค่ะ จออันนี้มันมีไว้แสดงสถานะอุปกรณ์แบบเรียลไทม์
มันจ้าซะเหลือเกิน
คุณสามารถกดทุกอย่างได้ผ่านจอนี้หมดเลยนะคะ สมมติว่าอยากดูหนังมากเลย กลับมาถึงเหงาๆอยากดูหนังกดเปิด movie ได้เลยค่ะ นี่หนังก็จะพร้อมไฟเข้าสู่ซีน movie รวมถึงผ้าม่านปิด และที่สำคัญนะคะ จอนี้โชว์สถานะอุปกรณ์ทุกอย่างแบบเรียลไทม์คุณจะเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟเปิดปิดม่านทำได้ทุกอย่าง นี่ไม่ได้มีแบบเดียวนะคะ มีหลากหลายรุ่นตอบโจทย์บ้านทุกสไตล์เลยค่ะ ใครมาเนี่ย อ้าวพี่แซนมาได้ไงอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดประตูให้ นี่ค่ะต่อไปนะคะไม่ต้องเดินไปที่ประตูอีกต่อไปเพราะว่ามันสามารถวิดีโอคอลผ่านจอนี้ได้เลยหรือง่ายๆนะมันจะเด้งเตือนเราผ่านมือถือเหมือนกันสะดวกสบายสุดๆค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนค่ะห้องนอนก็มีเรื่องของความปลอดภัยเหมือนกันเพราะเขามี Smart Door Lock กลอนประตูดิจิทัลดูนี่นะ พอเปิดประตูปุ๊บนะคะ ไฟก็ติดปั๊บเลยค่ะ บ้านดูน่าที่ไม่ต้องเดินหาสวิตช์ให้ยุ่งยากอำนวยความสะดวกให้เราสุดๆเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะอุปกรณ์ของเขาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลย เช่น ถ้าคุณเปิดประตู แล้วอยากให้อะไรเกิดขึ้นต่อเนี่ย คุณก็สามารถตั้งค่าได้ตามที่คุณชอบได้หมดเลยค่ะ พอเข้ามาในห้องนี้นะคะ สังเกตไหมว่าไม่มีสวิตช์ไฟเดิมๆอีกต่อไป เพราะว่าห้องนี้เขาเป็น switchless ค่ะ แล้วจะสั่งงานยังไงใช่ไหมต้องบอกก่อนเลยว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ ที่แจนเปิดประตูเข้ามาปุ๊บไฟมันเปิดอัตโนมัติ ทุกอย่างสามารถทำงานเชื่อมต่อกันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราสามารถสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ หรือว่าสั่งงานผ่าน Google กับ Siri ก็ได้นะ Hey Google good night.
Good night.
ไปนอนเลย
เอะอะนอนเอะอะนอนเขียนสคริปต์ให้ตัวเองใช่ไหม
สมมตินะคะ ถ้านอนอยู่ใช่ไหมแล้ว
ไม่ตอบด้วยเดี๋ยวอะไรไม่ตอบด้วยเหรอ
สมมตินะคะ ถ้าแจนนอนอยู่สังเกตตอนแจนลุกขึ้นมานะ พอลุกขึ้นมาปุ๊บ ไฟส่องนำทางนะคะ จะทำงานทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นเลย แล้วลองคิดดูถ้าสมมติว่าผู้ใหญ่เขาลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วมองไม่เห็นทางแบบนี้ก็อันตราย แต่อันนี้ค่ะไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าถ้าเขาก้าวขาลงมาฟึบไฟจะติดปึ๊บเขาก็จะมองเห็นมันก็จะไม่อันตราย ดูแลคนที่บ้านคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วถ้าบ้านเรามีผู้ใหญ่อยู่ใช่ไหมคะเขาชินกับการกดปุ่มสวิตช์แบบเดิม ไม่มีสวิตช์เลยจะสะดวกยังไง นี่เขามีตัวนี้ค่ะ clicker ที่ทำหน้าที่เหมือนสวิตช์เลย คุณสามารถกด 1 ครั้ง ก็จะเป็นการแบบ Good morning ไฟก็จะเปิดหมดเลยนะคะ กด 2 ครั้ง มันก็จะเข้าสู่โหมด Relax ค่ะ ไฟก็จะปรับไปให้ก็ต้องรอแป๊บหนึ่งเพื่อให้ซีนมันทำงานก่อนเนาะแล้วกดค้างไว้ค่ะฟึบ นี่ก็จะเป็นการปิดไฟแบบ Good Night ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ตัว clicker เนี่ยมันยังสามารถตั้งโหมดคำสั่งพิเศษก็ได้ เช่น ถ้าสมมติว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาทันที คุณสามารถตั้งให้ปุ่มเนี่ยเป็นปุ่ม SOS ได้ โดยการกดฟึบ มันก็จะส่งเสียงร้องเตือนบอกเราทันทีเลยค่ะ ชีวิตเดี๋ยวนี้ทันสมัยค่ะทำทุกอย่างผ่านจอได้หมดเลย จอตัวนี้นะคะ เหมือนด้านนอกเลยค่ะ เขาเรียกว่า Control Panel คุณสามารถ Control ทุกอย่างควบคุมทุกอย่างผ่านจอนี้ได้เลยนะ นี่ใช้งานง่าย เปิดปิดไฟ โชว์สถานะอุปกรณ์แบบ Real Time เลยค่ะ ดีไซน์สวยด้วยนะ เอาละค่ะ เสร็จทุกอย่างก่อนออกจากบ้านก็อาจจะต้องส่องกระจกสักนิดนึง กระจกตัวนี้นะคะ เป็นกระจก 2 in 1 ค่ะ เป็นทั้งกระจกและแท็บเล็ตในตัวเดียวกันเลย ใช้เล่นแอปได้หมดเลยนะ ดูคลิปเล่นเน็ตทำงานควบคู่กับที่ชั่งน้ำหนักหรือที่ตรวจสภาพผิวก็ได้ เป็นตัวช่วยเรื่องสุขภาพก็ได้ด้วยค่ะ แถมยังมี Google Assistant ในตัวนะคะ ที่สามารถสั่งงานผ่านเสียงให้เขาปิดไฟทั้งหมดในบ้านก็ได้ หรือเราจะจิ้มเอาเองก็ได้ค่ะ เมื่อเราออกจากบ้านปุ๊บนะคะ สิ่งที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดเลยคือเรื่องของความปลอดภัย เราไม่อยากออกไปไหนด้วยความกังวลใจใช่ไหมว่าเอ้ยบ้านเราจะเป็นยังไงปลอดภัยหรือเปล่า Smart Home ของ PZent ค่ะเขาดูแลเรานะทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลยค่ะ สมมติแจนจะออกจากบ้านปุ๊บแจนสามารถตั้งกดปุ่มว่า away แปลว่าแจนเนี่ยไม่อยู่บ้านแล้ว ถ้ามีคนมาทำอะไรที่บ้านเราหรือบ้านเรามันผิดสังเกตนะคะเขาก็จะส่งเสียงร้องเตือนดังขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับส่งมาบอกเราผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะ เดี๋ยวแจนจะกดให้ดูนี่ฟึบมีผู้บุกรุกห้องนอนค่ะ กดฟึบเขาก็จะส่งรูปภาพมาให้เราดูเลยว่า นี่นะ มีคนมาบุกรุกห้องนอน กล้องก็จะถ่ายภาพนะคะ แล้วส่งรูปกลับมาให้เราผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณสบายใจได้เลยค่ะ ว่าบ้านที่คุณอยู่เนี่ยปลอดภัยไปไหนก็ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปค่ะแม้ว่าไฟดับนะคะ Security ก็ทำงาน เพราะว่าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ค่ะ และ d f e t Smart Station รุ่นใหม่นี้นะ ก็มีแบตเตอรี่สำรองไฟ Standby ได้นานถึง 18 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วถ้าเรากลับบ้านครบทุกคนแล้วอยู่บ้านครบกันหมดแล้วนะ เราก็สามารถตั้งค่าเข้าสู่ Safe Mode ได้เลย ถ้ามีใครเข้ามาเนี่ยมันก็จะร้องเตือนทันทีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ บ้านไฮเทคชีวิตที่ทันสมัยแบบนี้ตอบโจทย์สุดๆเลย ทั้งอำนวยความสะดวกสบายใช่ไหมคะ ทั้งรู้ใจแล้วก็ปลอดภัย จันว่านะ บ้านแบบนี้แหละค่ะ ที่หลายๆ คนเนี่ยกำลังมองหา จริง ๆ แล้วจันอยากจะบอกว่า PZent เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่จันชอบมากๆ จันชอบเรื่อง Ecosystem ของเขาสุดๆเลย อุปกรณ์ทุกอย่างของเขาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่สำคัญรู้ป่ะตอบโจทย์ทุกคนทุกไลฟ์สไตล์ทุกวัยเลยค่ะ และแอปของเขานะคะ ใช้งานง่ายมากๆ หน้าตานี่ดูง่ายมากไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เดี๋ยวจันโชว์ให้ดู นี่ดูนะ เห็นไหมคะ ดูมาถึงตอนนี้แล้วจันเชื่อว่าหลายคนคงชอบและอยากได้กันบ้างแล้วใช่ไหมคะแล้วต้องทำยังไงต่อ ง่ายมากเลยค่ะ ที่นี่นะเขามีผู้เชี่ยวชาญด้านการวางระบบที่เรียกว่า expert ด้านนี้สุดๆเลยก็ว่าได้คอยให้คำปรึกษาคุณตลอดเวลา เขาดูแลคุณนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอน ตั้งแต่ออกแบบ solution ที่เหมาะสม ดูความต้องการของคุณ ออกแบบที่เรียกว่าเฉพาะคุณมากที่สุด จนถึงขั้นพูดคุยกับ interior ผู้รับเหมาให้คุณด้วยล่ะค่ะ ชอบมากเลยค่ะ ครบจบในที่เดียวทั้งสินค้าและบริการเลยนะ ไม่ต้องกลัวใช้ไม่เป็นด้วยนะคะเพราะเขาจะสอนเราจนกว่าเราเข้าใจ และสามารถใช้ได้แบบผู้เชี่ยวชาญเลยล่ะค่ะ ส่วนหลังการขายนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย เขามีช่องทาง Line OA ที่คอยให้คุณสอบถามพูดคุยแจ้งปัญหาได้ตลอด 24 ชั่วโมง สบายใจได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะจันอยากจะบอกว่าจันเชื่อว่านี่แหละค่ะคือบ้านที่หลายคนอยากอยู่นะ บ้านที่มีทั้งความสะดวกสบาย อบอุ่นใจ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ ที่เราสามารถมอบให้กับคนในบ้านของเราได้ค่ะจันชอบที่นี่นะคะ เพราะของทุกชิ้นเนี่ยเขาคิดมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ คิดจาก pain point ในชีวิตประจำวันของคน แล้วเอามาพัฒนาสินค้าบริการที่ตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตทุกๆวันของเราจันชอบนะที่เขาพัฒนาศึกษาเรื่องนี้โดยเฉพาะทางแอปเขาก็ตั้งใจทำให้ user friendly สุดๆเลย ใช้งานง่าย ทุกอย่างเสถียรเข้าใจง่าย ไม่ซับซ้อนเลยค่ะ มาเปลี่ยนบ้านเก่าให้ smart กันนะคะ หรือว่าจะสร้างบ้านใหม่ที่ smart ด้วยกันก็ได้นะคะ มาสัมผัสประสบการณ์บ้านอัจฉริยะได้ที่ Showroom PZent ที่ CDC นะคะแจนเชื่อว่าเนี่ยคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การเที่ยวบ้านเพื่อนที่แบบเต็ม steam เข้าใจทุกอุปกรณ์เลยนะคะ การทำงานของมันทำยังไงเชื่อมต่อกันอย่างไร อย่าลืมนะคะว่าบ้านที่สะดวกสบายคือบ้านที่ดี บ้านที่มีความปลอดภัยคือบ้านที่น่าอยู่ มาใส่ใจคนในบ้านด้วยชีวิตที่ทันสมัยกับ PZent Smart Home กันค่ะ